ได้เลยครับผมมาจากสร้างสคริปต์รีวิววิดีโอสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Isuzu Cobra Pickup เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำโดยจะรวมทุกหัวข้อ ภายนอก ภายใน สมรรถนะ ความปลอดภัย จุดขายเด่น ราคาและสรุป อยู่ในย่อหน้าเดียวแบบเล่าเรื่องต่อเนื่องตามที่คุณกำหนดครับ สคริปต์ ภาษาไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เรามีรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันอย่าง สองพันยี่สิบห้า Isuzu Cobra Pickup ที่ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งสำคัญในตลาดรถกระบะเมืองไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Isuzu Cobra Pickup มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันโฉบเฉี่ยว สื่อถึงพลังและความแกร่งสมชื่อ Cobra กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ผสานกับไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Full Projector ที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกเส้นทาง ไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น กันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตพร้อมเส้นสายที่คมชัด ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีมิติที่ดุดัน บ่งบอกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่เฉพาะรุ่น Cobra พร้อมยาง all terrain ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะทางเรียบในเมืองหรือทางทุรกันดารด้านนอกเมือง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ทรงยาวที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและล้ำสมัย รวมถึงการติดตั้ง roll bar และสติกเกอร์ลาย Cobra ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเพิ่มความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ภายในห้องโดยสารของ Isuzu Cobra Pickup ยังคงให้ความรู้สึกกว้างขวางและสะดวกสบายมากขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ทั้งทนทานและดูหรูหรา เบาะนั่งออกแบบใหม่โอบกระชับสรีระ ช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล คอนโซลกลางดีไซน์ล้ำสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางที่มอบประสบการณ์บันเทิงเหนือระดับ แผงหน้าปัดดิจิทัลแบบ Full ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนและชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังตัดตรงสไตล์สปอร์ตที่มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ที่ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง ด้านสมรรถนะ Isuzu Cobra Pickup ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power รุ่นใหม่ที่ปรับจูนให้มีพละกำลังสูงสุดกว่า สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลเกือบ ห้าร้อย นิวตันเมตร ตอบสนองรวดเร็วทันใจในทุกการออกตัวหรือเร่งแซง เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น ผสานกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Terrain Intelligent Drive ที่ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต snow mud หรือร็อกทำให้สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระและหลังแบบแหนบเสริมแกร่งที่ปรับเซตมาอย่างลงตัว ให้ทั้งความนุ่มนวลในการขับขี่บนทางเรียบและความมั่นใจในการลุยออฟโรด ในด้านความปลอดภัย Isuzu Cobra Pick Up มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัยครบครัน อาทิระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน เอช ดี ซี นอกจากนี้ยังมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบตรวจจับมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning ที่ทำงานร่วมกับระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน เอ อี บี เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ถุงลมนิรภัยรอบคันถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วนเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร สิ่งที่เป็นจุดขายเด่นของรุ่น Cobra คือการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตดุดันและความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการลุยออฟโรดได้จริง ดีไซน์ที่แตกต่างชัดเจนจาก Isuzu รุ่นปกติโดยเฉพาะสัญลักษณ์ Cobra และชุดแต่งพิเศษรอบคันที่ทำให้ดูโดดเด่นไม่ซ้ำใคร อีกทั้งยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ Isuzu Connect ที่ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลรถจากสมาร์ทโฟน เช่นสถานะน้ำมัน การบำรุงรักษา หรือแม้แต่การติดตามตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ สำหรับราคาของ สองพันยี่สิบห้า Isuzu Cobra Pickup เปิดตัวในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อยู่ราว หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Isuzu Cobra Pickup คือรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ชอบความสปอร์ต คนที่ต้องการความแข็งแกร่งทนทานสำหรับการทำงาน รวมถึงคนที่ชื่นชอบการเดินทางผจญภัยนอกเมือง เพราะรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่ดีไซน์ที่สวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่เหมือนใคร โดดเด่นทั้งรูปลักษณ์และสมรรถนะ Isuzu Cobra Pickup รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นย่อ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คำสำหรับสคริปต์ TikTok Short ด้วยไหมครับ